อ่าสวัสดีครับพี่น้องเช้านี้พาพี่น้องย่างเลาะเจ้าหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนนะครับก่อนจะลงมือเฮ็ดงานหลักนะครับพี่น้องโอ้ก็เขียวงามแต่พี่น้องถือฟ้าถือฝนมาแล้วสุดยอดเลย นะครับเอาอันนี้ก็ บ่ได้เอาออกปลูกไงค่านี่เป็นหมากค่านี่เลยนะครับนี่ ฮาตัว โอ้สะอ่อนหมากพี่น้องนะครับ ปุ๋ยหมากพี่น้องปุ๋ยหมากนะครับ คือปุ๋ยที่ขวัญใจ ชาวทุ่งเอาขี้ไก่ กับสูตรสิบห้าสิบห้าผสมใส่กันนั่นแหละแล้วก็มาใส่นี่ พุ่นน่ะหมากกากซากเลยพาด สะอ่อนสะอ่อน อ่ะ หูแล้วบัดนี้ปุ๋ยบำรุงหมากนะครับ พี่น้องนั่นก็คือมูลไก่นะครับ พี่น้อง กับปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้านะครับ เสริมกันนะครับ พี่น้องผสมกันได้ละแล้วก็เอามาใส่ นะครับเพียงให้หมากกากซากเลย พุ่นน่ะมีแต่หมากเลยกินเบิดบ่นอกบ้านนี่เนาะ อ่ะบรรยากาศเศร้าๆสดชื่นพี่น้องสดชื่นนะครับ อ่ะหลังฝนตกเนาะมือขึ้นนี่ก็ปกแป๊กปกแป๊กข้าวหนึ่ง โอ้โหนี่หมักถั่วยายแก้วเลยเป็นหมากแล้วตัวนี้ หมักพริกพี่น้อง เมื่อดินซุ่มนะครับ พี่น้องนะการละลายปุ๋ยละลายหยังก็ดี จุลินทรีย์ก็ได้ทำงาน ก็เฮ็ดให้ เกิดมาเกิดผลดังที่พี่น้องเห็นเนาะนะครับโอ้อ่ะพายางเบิ่งบรรยากาศเจ้าน้อยพี่น้องยามมื้อเช้านะครับก่อนเขาจะลงเวียกลงงานบ้านมะเขือไว้มาทางนี้มะเขือพี่ยายแก้วแตกพุ่มขนาดพี่น้องนะ อ่ะอันนี้เป็นมะพริกปลูกใหม่นะครับพี่น้องเป็นพริกปลูกใหม่อ่ะ ได้ปุ๋ยได้ยังก็คงจะขึ้นแล้วบ่นะครับอันนี้ปลูกเก่า มะเขือพุ่มใหญ่ๆพี่น้องนะครับ มะเขือพุ่มใหญ่ขนาด คุณนะ คุณนะโอ้ใบเขียวปื้อปื้อขึ้น บ้านเขาเอิ้นว่าเขียวเงาเงาขึ้นพุ่น โอ้เจ้านั่นก็หมากเลยตัวนี้ โอ้อันนี้มันไปยังขึ้นยอด โอ้ยมันอวบผลแล้วเดี๋ยวมันได้ปุ๋ยโพดบอกเฮ้ยจังไดแตกใบอ่อน โกงคงนุ่งเคียงนิ่งนี่นี่ ยอดอ่อน คุณนะสะอ่อนพุ่มมะเขือพี่น้อง คักคักคัก นี่มะเขือ มะเขือยายแก้ว สวนน้อยๆเฮาเนาะให้เกิดความหลากความหลายให้มีอยู่มีกิน อย่าให้ขาดตีนขาดมืออย่าให้ขาดศพขาดปากผู้เฒ่าเพิ่นว่า อย่าให้ขาดแรงขาดง่ายนะครับพี่น้องเอาปลูกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าดินดีบ่ดีเฮาปรับปรุงเอานะครับ ดินเฮาดีบ่ดีเฮาปรับปรุงเอาได้นะครับ พี่น้อง นะครับอยู่บ่เกินฝีมือบ่เกินในการปรับปรุงเนาะนะครับ อ่านี่นี่นี่เห็นบ่ขาวแอะขาวอากลากอยู่นี่ขี้ดินดากนี่พี่น้องนี่ แต่เมื่อเฮาปรับปรุงขึ้นมาก็สามารถปลูกได้เนาะนะครับ นะครับ ดินทุกชนิดนั่นแหละปรับปรุงได้เบิดนะครับ มึงพี่น้อง อันนี้ยายแก้วกวดใบไม้เผาไอ้กวดกลางผักขาเผาเดินบริเวณนี้ก็จะปลูกของอีกคือกันนะปลูกปลูกไปเรื่อยปลูกเรื่อยๆ ปลูกบ่หยุดบ่หย่อน ให้มีกินเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะหมักบวบก็กำลัง ข้าวเครือนะครับเขาจะได้นอกจากจะได้ หมากมันแกงใส่ป่าแล้วยอดมันก็สามารถแกงได้พี่น้อง แกงยอดบักบวบนี่เคยมีเกษตรกรบางคนเขาจะปลูกสามให้หน้าสี่ให้หน้า เก็บยอดขายอย่างเดียวเฮ็ดเป็นมัดมัดละ ห้าบาทสิบบาทยอดบักบวบลงตลาดเช้านะห้วย เฮ็ดอยู่ปีหนึ่งปีสองเอารถกระบะมาขับเสยไหม ขายยอดบักบวบนี่แหละนะครับเห็นมาแล้วนี่ก็ได้ อ่ะมันบ่เกินความเพียรของคนเนาะนะครับ บักบวบสามให้หน้าเรามึงเสร็จแล้วตัดแต่ละเช้านี่ ได้เช้าละร้อยกำสองร้อยกำมึงสิ กำละห้าบาทของเรามึงเสร็จแล้ว ห่วยผู้ผู้มีความเพียรเนี่ยได้อีดีแหละพี่น้องนะครับ แต่บ่ไปเบิดน้ำเหล้าน้ำยาวะ <laughs> ฮะเช้านี้พาพี่น้องเลาะโอ้บ้านสวนหลังน้อย อ่ะโอ้ยหมักดอกมะม่วง อ่ะคาดว่าหลังฝนแล้วก็คงจะแดดแห้งเติบแล้วบัดนี้ นะครับ อ่ะเอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าไปน้ำกันนะครับก่อนจะไปเปิดร้านขายของเนาะอ่ะ นี่ต้นกล้วยเฮา ต้นหมากกล้วยหมากพร้าวนะครับอีก สามสี่ปีข้างหน้าก็คาดว่าคงจะได้ผลแล้วเนาะ บัดนั้นก็นั่งกินนอนกินเสียตัวบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ <laughs> อ่ะตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องตะเวนกำลังขึ้นแดดกำลังออก ปลาคา ขุดมือขึ้นขุดไปใส่ต้มมัน ไก่แซ่บๆ ละมุดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาก็ได้กินนี่ถึงบ่ได้ซื้อถึงสิบ่ได้ขายเขาก็ได้กินปันลูกปันหลานกินนะครับ ลูกหลานมาฝากมาเยี่ยมมาหากัน เพื่อได้เก็บฝากใส่ตีนใส่มือเพราะให้เขาขึ้นฮอด มาฮอดหยังก็บ่ได้กินหยังก็บ่มีกูบ่ไปดอกบ้านพ่อใหญ่นี่ผม นะครับพี่น้องหมาก เอายายแก้วเฮ็ดอีหยังนะพับไปเบิ่งยายแก้วดู เศร้าเลยนะครับ ออกกำลังจักน้อยก่อนจะไป ทำงานหลักเฮา นะสวรรค์ต้องมาเคยเรียนไทยก่อนจะไปไทยจักน้อยนะเอาอีกจักรอบก่อนมันคือโพดโพดมาเคยเรียนยายแก้วเนี่ย มันขนาด บ่ล่ะ โอ้พี่น้องบ่รู้ มีแต่หมาก อ่ะยายแก้วได้เอา ปุ๋ยคอกมาว่านใส่แปลงอันนี้ตัวนี้เตรียมที่จะปลูกผักอีกแล้ว กินเบิดไปว่าหัน ปลูกบ่ท่านใหญ่บ่ท่านพี่น้องกินเก่งโพดให้ก็แม่งบง อ่ะนะครับได้เอาปุ๋ยหมักเฮามาผสมดินแปลงเก่านั่นละนะครับหลังจาก อ่าตากแดดตากหยังไว้ขาเสื้อขาหยังไว้ได้พอสมควรแล้วก็ ใส่ปุ๋ยหมักเข้าไปตัวนี้เตรียมปลูกอีกเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหน้าได้ฝนแล้วก็ละเงยคอ <coughs> นะ บรรยากาศตอนเช้าๆปั่นพี่ปั่นน้องบ่อันยายแกเฮ็ดหยังนี่
ใส่ปุ๋ยหมัก
นี่เอาปุ๋ยหมักมาใส่แล้วพี่น้องนี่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 เนื้อปุ๋ยหมักนี่นี่ อ่าอ่า
เฮาผสมกับดินแล้วเฮาก็มาใส่อีกเทื่อนึง
อืม
เนาะ
นะฮะ
ใส่เทื่อเดียวบ่แล้ว
เสือเวียกเลยครับเพราะปุ๋ยหมักนี่หูอยู่แล้วว่าธาตุอาหารบ่หลายมันใส่นะครับใส่ดูเอา เดี๋ยวเขาจะให้มันคุณภาพเดี๋ยวเขาจะปรุงอีกพูดพูดพูดอันอยู่ในกระสอบปุ่นใช่แก้วสอบสีฟ้านั่นนะปรุงเรียบร้อยแล้วฮะมาใส่ได้เลย
บ่ใส่นี่ละ
เดี๋ยวใส่เอานี่ใส่ก่อนนะ แปลงผักแก้วนี่บนนี้ ปาดอันนี้บ่ได้กินเลยบ่นี้เอาไว้ถ้าเอาเม็ดบ่
แม่น
เอาไว้ถ้าเก็บพันธุ์ไว้ท่านหมักผักหอมป้อมไว้ถ้าปลูกอีก
พันไว้
โอ้ยผักอีตูพี่น้องพุ่นนะ ปลูกใส่กระป๋องกระแป้งขึ้นจนเบิด นี่ อันที่ว่าเตรียมมันเอาปุ๋ยหมักมาใส่เขียนแปลงไว้นะก็เตรียมถ้าปลูกอันนี้นี่นี่ผักกระจ้อนนี่ ผักกระจ้อนนี่ผักกวงตุ้งนี่ พี่ออมแอมกระป๋องกระแป้งบ่ให้ว่างพี่น้องปลูกใส่ดะห้าห้าม ว่าแต่ขอให้ปลูกได้ว่าแต่ใส่ดินได้นี่ พี่มักเขือเล่นอยู่ในกระป๋องกับ เต็มอยู่พี่ พี่ละ พี่ละฮะ ปลูกใส่กระป๋องเนี่ยนี่ อ่ะอีกบ่กี่เดือนอีกบ่กี่สัปดาห์ แปลงนี่ก็จะเขียวอื้อขึ้นให้เห็นล่ะนะครับยายแก้วเตรียมไว้แล้วว่าเถอะเตรียมไว้ถ้าปลูกแล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้เท่านี้สักก่อนพี่น้องครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันไหมเมื่อนี้เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องซื้อดอกเนาะ ก่อนจะไปเห็นงานเห็นมันสดชื่นสดชื่นนะถือไอฝนถือหยังละหาวพึ่งพึ่งขึ้น คือคุ้ยถือฝนไหมเนี่ย <laughs> ก็เลยมาถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งอ่ะน้ำเนิ่มเฮากะ ปีนี้บ่ค่อยลงปานใดนะครับปีกายนี่โกนจูโวกแล้วปีนี้ส่งโตอยู่ <laughs> พอได้หดอยู่นะครับอ่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ